เอานั่งเลย ให้มันยืนที่หญิง
ยืน ยืน ตุนยืน ตุน ตุน ตุน
อะไข่ไข่ไข่เอาวะเอาไข่ <laughs> ไข่เหรอ ไข่เหรอไม่ต้องมาหาแม่เลย ไปเลย
ตุนยืนก่อนยืนอึ๊บ
ไปเลย
ไม่งั้นไม่ได้ไป
หนึ่งสอง อะไข่ไข่ไข่เอาวะเอาไข่ไข่ไข่เอาไข่ไข่ไข่
โอ
วี
้
พอยังลูก ไข่ไหมไข่ไหมอะไข่ไข่ไข่เอาวะเอาไข่เอา วิ วิ สักพักหน้าทิ่มนะ โอเค
ตุนอยู่ไหน กินตับตุนเลย
ไข่ไหมลูกโอ้โหเก่งจังเลย แมว
โอ้
<laughs> เหมือนจะตกที่นอนซะนะเนี่ยอุ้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 ย